เธออยู่บ้านรังโตอันโออา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนพากเพียรได้เป็นคุณครู ช่างหดหู่เศร้าหมองซะจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่หมองมนทนทำนา เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตาไหลยาว คิดเห็นข้าวแต่กี้ เฮานั้นร่วมกัน กราบสุขสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดีตอนสายๆจักหน่อยนะเจ้าค่ะ พบกับอำมรากากีเจ้าค่ะ ราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะ สวยรวยมาก มีบ้านมีรถคอนโดดีๆตุ๊กตาบราย สุดท้ายมีอะไรจะแดกเจ้าค่ะ เข้ามาบ้านเจ้าค่ะ เข้ามาย่างเหยาะๆแยะๆเจ้าค่ะ เข้ามา เบิ่งบ้าน อัน ว่าอ้ายเฮ็ดเฮือนให้คุณแม่ฮอดไสแล้วเจ้าค่ะ ก็เลยมาแวะบ้านพี่สาวเจ้าค่ะ บ้านสาวหลอยนั่นเองเจ้าค่ะ พากันเฮ็ดหยังเจ้าค่ะ
กนดิน เทดิน
กนดินเทดินหม่องสิปู
สิปลูกหยังหลังบ้าน
มีว่าสิปูตัวนี้ต่อไปอีก
ปู
ปูซีเมนต์
โอ้ย ปูก็อย่าปูเบิด ไอ้ขอบๆมันนี่ก็ปลูกต้นไม้
ปูออกโพดนี่นะ ปูไกลโพด แล้วได้ยินบ่มีว่าสิเฮ็ดห้องน้ำทางนอก
ห้องน้ำทางนี้ ห้องเฮ็ด
ห้องน้ำทางนอกว่ะ
เฮ็ดไกลโพด คันว่าสิตั้งโต๊ะตั้งหยังข้างหน้าร้านก็ แต่สิขายหยังดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ทันได้มีทุนดอกเจ้าค่ะ
เฮ็ดติดโพดปูนี่นะ ว่าว่างนี่นะ นี่ยังใส่อยู่นี่เนาะ ศอกหนึ่งนี่เนาะ พอดี
เออ
อันนี้
อันนั้นมันเจาะโพด พวกมันเป็นพุ่มแล้วต้นไม้เพิ่นนี่ นี่ เพิ่นต้นไม้มาปลูกรอบๆ ขอบหัว เทออกไปโพด เนี่ยว่างอีกนะ จักศอกหนึ่งก็ยังไค อันนี้เทจนสิฮอดหัว อันนี้แม่เพิ่นน่ะ นี่แม่เพิ่นน่ะตื่นแหละ
ตื่นก็นอนอีก บาดแผลนั่นดีแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ดีแล้ว
เออ
ก็ยังเจ็บอยู่แยะๆอยู่
เสียงอันเบิ่งคลิปน้องอีลุรวย โอ้ แล้วมันก็คือว่าไปตกอีหยังเปบอกหลอกจับ
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
เพิ่นสิสะดินเพิ่นสิเทไปฮอดพุ่นอีกเจ้าค่ะ
ฝนตกมันเปียกมันยังดินอ่อนกันเลย ต้องเฮ็ด คุณยายมาช่วย
ไปซอยกระจายค่าแรงแล้วแต่ว่า ผู้มาแต่กรุงเทพกรุงไทย
เออ มาโซ
ยังอยู่ในสุดนอนอยู่สวยเลย
ถ้ากระทู้เฮือนแล้วน้องฟ้ามานอนเฝ้าแมลงสิมานอนนำแล้วว่ะมื้อนี้ก็สิออกหน้า
<laughs> เพิ่นติดแล้วเอามาเป็นลูกซะ
ติด เขาว่าสิเอามาเป็นลูกอยู่ใส่เกือบมันถูกทางนะไว้เกือบจ้ะนะ
นะ ฟ้า มันฟ้า
นั่นฟ้าสบายดีไหมลูก สบายดีค่ะ
กินข้าวเช้าแล้ว
กินแล้ว
ฮะ กินข้าวเช้ากับหยัง
ทอดไข่
ฮะ
ไข่
กับทอดไข่ มาอยู่พี่เด้อ
คนตาเบิ่งในคนตานะ
ได้ยินเยอะ
น้องน่านฟ้า
ได้ยินเยอะ
มานอนสลอยแมลงเด้อ
มาอยู่พี่เลยนี่
โอ้ไปอาบน้ำออกหน้าก่อน กระทู้เฮือนแล้ว
ขี่รถไปใช่ออก
ร้านเด้
มาไม่ผ่ามาช่วยป้า
อ่ะซอยแม่ใหญ่
ไปซื้อน้ำไม่แก่
อันนี้ก็คือแม่ใหญ่เพิ่นเจ้าค่ะ อันนี้ก็คือแม่ใหญ่ของเพิ่น
หนาวนั่นนี่นะ
เฮ็ดจะเฮ็ดซ้ำๆมีแฮงเฮ็ด
สบายดีเร็วครับ
จะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดตายไปก่อนไปนำบ่ได้ดอกค่ะเฮ็ดไปโลด
ไปนำบ่ได้อันอย่าเฮ็ดได้แหละ
เดี๋ยวนางก็สิลงไปเบิ่งบ้านอยู่
เบิ่งจังหวัดเห็นแล้วประตูน่ะ
บ้านคุณแม่อยู่ตรงพู้นล่ะเจ้าค่ะ เห็นแต่หัวหลังคา โอ้ปีนี้มะพร้าวเป็นหมาก ทั้งสองต้นเลย เมื่อก่อนนางก็อยู่นี่แล้วก็นางพอล่าเมื่อก่อน มะม่วงปีนี้บ่ดกซ้ำมาเป็นมะนองต้องแต่ง ปีที่แล้วดกกดโพนอยู่พี่น้อง พอดียำแตกปัวแตกปัวนี่นะ บ่อยากบ่พี่น้อง นางคิดอยากอยู่ได้ หมอว่าบ่ให้กินส้มกินดอง ก็เลยสิบ่ได้กินบ่ได้หยำ จักยามใดสิได้เซาเด้ โอ้ยมะม่วงมันคุณแม่ บ่ดก ปีแล้วนี่ก็บ่ดก เอาทางกอกไม้บ่นะ ทางกอกไม้ใส่ได้ใหญ่เลย
ต่อลวกใส่กันแล้วเนี่ยมัน
น้ำแห้งเยอะ
แห้งได้ใหญ่นะเนี่ย
ต่อร่วงใส่กันนั่นได
ต่อพวกลวกใส่กันกับตัว
ตัวนั้นก็ได้ยังได้อยู่
ได้
ต่อร่วงใส่กันเปิดพร้อมกันก็ได้
ได้แห้งๆ พอโหดทางมาจัง เอาหมากอัน หมากมอน
หมากม่อนเคินลูกม่อน
มอนเบอรี่บะหมากมอนบะ เป็นดกดก
แซ่บแซ่บ หน่อไม้คุณแม่ปลูกไว้ บอกครับ สวนหลังบ้าน อันนี้หวานหวานที่นางปลูกด้วยนี่ หวานดีมดลูกพี่น้อง หวานดีมดลูก เป็นโรคขาวหรือว่ามดลูกอักเสบ มดลูกบ่ดี แต่นางบ่ได้กินดอกค่ะ นางบ่ได้มีมดลูกก็เว้าไปสั้นๆล่ะ <laughs> โอ้ยหมากม่วงต้นนี่บ่เป็นชักม่วงกระสอด้วยนี่ ม่วงกระสอ ผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ต้นผักขี้เหล็ก อันนี้เป็นที่ของเขาเจ้า เขาเจ้าซื้อไว้ ไหทองคำโอ้ยไหเปล่า ส่วนนางยังบ่มีแห้งก้นมีแค่แห้งคุดดอก
มันบ่ทันได้แห้ง แต่แห้งติด
น่าแต่แห้งยาวเจ้าค่ะ เดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่งนะ เฮ็ดบ้านให้คุณแม่ก่อนนะเจ้าค่ะ ไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดฮอดไสแล้ว ว่าทาสีบ้านหรือยังก็ไม่รู้ แม่ก็ยังอยู่หน้าพุ่นเจ้าค่ะ โอ้มะขามหวานมะขามเจียง สุกแล้วจักดิ ทำบันไดใหม่เจ้าค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะพี่ชายเพิ่นเฮ็ด ทำเองเจ้าค่ะ กระเบื้องมันเหลือ อ้ายเพิ่นเฮ็ด จ๊ะเอ๋ นี่ในครัว ใส่กระจกเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ แบบเลื่อนสองข้าง ก็สิดีกว่าอยู่ <laughs> บ้านอยู่นาเจ้าค่ะ บ้านอยู่นาพักออกพักเข้าแล้วมันโยดเบิดละ ใส่กระเบื้องลายฝุ่น ใส่กระเบื้องลายฝุ่นนะเจ้าค่ะ แต่ว่าทันทาสีดอกน้อง สีซื้อมาไว้ เขาเจ้าทา อันนี้ชั้นครัว เบิ่งทุกซอกทุกมุมนะคะ สิเบิ่งค่ะ อยากเบิ่ง ห้องน้ำเจ้าค่ะ อันนี้ห้องน้ำติดบ้าน หลายคนก็แนะนำว่าเฮ็ดห้องน้ำติดบ้าน เมื่อก่อนก็ว่าบ่ได้คิดว่าจะเฮ็ดดอกพี่น้อง ก็เลยว่า เออ เฮ็ดเป็นครัวแล้วก็เฮ็ดเป็นห้องน้ำออกมาเลย กระจกในห้องน้ำทันได้ติดแม่นบ่ ครัวก็บ่ทันติด กำลังก่อขึ้น ขอบๆ มัน โถส้วมแบบนั่งน่ะ บ่ได้เอาแบบชักโครก แบบชักโครกมันก็โดนๆ ไปก็บ่ค่อยดีเนาะ แบบชักโครก
พอดีแหละเนาะ เอาแบบนั่งโลดว่ะ
ผู้เฒ่ามัน
อาจจะไปซื้อ
ปวดขาปวดแข้ง
เรียนเพื่อยายว่ะ
แล้วนั่งเป๊ะเลย เยอะแยะปวด อัดเสริมอีกพี่น้อง
ขอบมันบ่ต่ำไปบ่
แล้ว
ไม่ใช่เอามาใส่จักแก๊สสองแก๊ส
อันนี้ โอ้
โอ้
สูงหลาย
เอาซ้ำนี่เนาะ
มันเพียงคอเลย
ใส่บัวหรือใส่บัวกับ
ใส่ทางไหนบัว ทางนี้บ่
ก็ทางพี้ได้พี่ มีทางนั้นบ่ เอาทางนั้นปิ้นมาบ่
ทางนี้ ทางนั้นติดกระจก ใส่บัว คนแยง แยงคิง เอามา บอกมา ปาดเยอะนี่
ผัวเป็นคนก่อ เมียเป็นคน
เจ้าขึ้นไปนี่น่ะ
ตัวน้อยนะ
คนก่อปูน
ใกล้สิแล้วสำเร็จแล้ว ยัง 99% พี่น้อง
ยัง 99 เวลาลูกชายมาซอยผัดเงียบซิมแล้วบ่ มาจักมื้อบ่
มาสองสามมื้อ มาที่กระเบื้องแล้ว เปิดประเทศแล้วพญาดาว
ปกติก็พ่อน้องทำมาพี่น้องเพิ่นเวียกโน่นเวียกนี้ก็เลยบ่ได้มา มาบ่กี่มื้อหนึ่งดอกมั้ง
เอาสีมา
พ่อใหญ่เชิญเด้อซะทาสีบ่
ทาสีอยู่หลังบ้าน
เก็บสีเก็บประตูแล้วเก็บผนัง
เมื่อก่อนหม่องนี้ก็สิเป็นบ่มีประตูพี่น้อง อาซ่าอยู่ ตอนนี้ก็มีประตูแล้วนะคะ มีประตูมีบันไดขึ้น เข้าไปเบิ่งข้างในก่อน ตะเอ นี่ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เมื่อก่อนหก หก หกอันนี้เหรอ เมื่อก่อนบ่มีนอนอันนี้งูตกลงมาใส่ อันตู้เสื้อผ้าเก่านาง เดี๋ยวจะวิวอีกทีหนึ่งนะจ๊ะคะ อันนี้ก็ลูกป้าป๋าอยู่กรุงเทพฯ ลูกเจ้านายเจ้าค่ะ ตอนนี้เพิ่น โอ้ย ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว อันนี้ก็มีแต่เพื่อนสาว สมัยอยู่พัทยาเจ้าค่ะ <laughs> สมัยอยู่พัทยานะคะเนี่ย นี่ก็สมัยอยู่ตามร้านอาหาร แล้วก็สมัยอยู่ขอนแก่นนะคะ ไปงานขอนแก่น ไปงานแต่งหน้าเขาอยู่ขอนแก่น
สวัสดีพี่น้อง ทาสีเด้อพี่น้องเอ้ย
3-4 มื้อแล้วยังบ่แล้วอยู่
เมื่อวานบ่ได้เฮ็ด
หยุด
หยุด เมื่อวานหนาว เมื่อวานมันหนาวแฮงโพด
ฝนตก
ฝนตกเลยหยุดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดงานเมื่อวานนี่ ฝนตกทั้งลมทั้งหนาว
นี่ตั้งแต่บ่ได้อาบน้ำค่ะ หนาว
เมื่อวานก็ว่าสิเซ็นอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ขาดต้มน้ำ
ว่าสิเซ็นน้ำเมื่อวานนี่ ยังบ่ได้ชดเชย
ทาบานประตูเจ้าค่ะ อยู่เขามาอยู่ข้างในแล้วก็อุ่นแน่ ก็จะโคกจะเหือแน่นะเจ้าค่ะ เดี๋ยวก็จะประมาณนี้แล้วเจ้าค่ะ <laughs> ก็โต๊ะแต่งหน้านาง นี่เป็นห้องพระเจ้าค่ะ ห้องพระ เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งห้องพระ เข้าไปเบิ่งอัน <laughs> หินคอนนางยังอยู่หรือเปล่า เอ่ย กราบนมัสการ อันนี้แม่ใหญ่ของนางเลยนี่ แม่ใหญ่ของนางมันเสียไปหลายปีแล้ว 10 กว่าปีแล้วเจ้าค่ะ เข้ามาดูอะไรเก่าๆหน่อยสิคะ อันนี้ <laughs> บัตรประชาชนพ่อนางจ้ะค่ะ <laughs> บัตรประชาชนพ่อ คุณพ่อคุณแม่เจ้าค่ะ อันนี้คือบัตรประชาชนนะเจ้าค่ะ ตอนที่ยังบ่ได้เฮ็ดอันใหม่นะเจ้าค่ะ อันนี้เป็นอีหยังเอ่ย เงินเก่า <laughs> เงินกีบ เงินสมัยตั้งแต่นางยังน้อยๆพู้นแหละ เคยใช้คือกันพี่น้อง ใบกีบ ใบเกิบหั้นนะจ๊ะ นี่ ยังเก็บอยู่นะคะ ยังมีอยู่ค่ะ เนี่ย เงินเก่ายังมีอยู่นะคะ ยังเป็นขวัญกระเป๋าอยู่นะคะ เงินสมัยเก่า ดูขันของ ขันของ นี่อีหยังเอ่ย จะพาพี่น้องมาเบิ่งของเก่าๆนะคะ อันนี้จะเป็นถุงอันกาฝากต้นฮักนะ ต้นดอกรักนะ อันนี้จะเป็นหินคอนพี่น้อง หินคอน สั่นสำนึงสิบ่ได้ยินเลย ต้องใส่หู ข้างในมันจะคล้ายๆแบบเพชรแบบอิหยังหั้นนะพี่น้อง หินคอน แล้วพี่น้องลองเสิร์ชเข้าเบิ่งใน YouTube ก็ได้ ใน Google เนาะ หินคอน อันนี้บ่แม่นเฮ็ดเอาเด้อพี่น้อง อันนี้เอามาแต่ห้วยแต่ฮ่องของเก่านะ บ่แม่นนะ บ่แม่นว่าซื้อตามท้องตลาด แบบเขาเจาะแล้วก็ใส่เพชรใส่อิหยังไป อันบ่แม่นเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นหินน้ำหน่อหั้นนะ หินนางหน่อ อย่าบอกนะว่าเอามาอันขูดเลข บ่ได้ดอกเจ้าค่ะ เป็นเงินหลีมเงินหยังก็มี แต่นางเอาออกไปไว้อยู่นาพู้น มีเจ้าค่ะ หินคอน ของนางเองนะพี่น้อง ก็เลยมาไว้ในนี้นะ เดี๋ยวมันเหี่ยก็เลยเข้ามาไว้นะ หิ้งพระ หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ห่างกันนัก อุทิศความรักและหัวใจ มักแปะมักอัน แต่แฮเขาเจ้าว่า อันต้มกินในมัน ก็บ่เคยกินดอกค่ะ บ่เคยต้มนะคะ มะละกอ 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 ส้มตำ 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 มะละกอ มะละกอ มะละกอฮอลแลนด์ มะละกอฮอลแลนด์เจ้าค่ะ อันนี้ โถไว้เยี่ยว โอ้ย สิเอามือออกไว้เยี่ยวก่อน คร้านเข้าห้องน้ำ ดึกๆดื่นๆ ย้านผู้ชายลัดข่มขืน ว่าไปนะเจ้าค่ะ กำลังทาขอบบ้านเจ้าค่ะ หมากม่วงอะนะ อยากกินส้มเด้ ดกอยู่
พู้นต้นพู้น
ต้นใด
ลูกใหญ่กว่านี้อีก
หน้าบ้านว่าสิเฮ็ดตูบน้อยพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดตูบน้อยให้คุณแม่ พ่อต้องทำเฮ็ด ยังบ่ได้มุงเงินหญ้าอยู่ ก็ได้แต่เสากับโครงสร้าง นอนหลายก็เบื่อนะคะ พักผ่อนหลายก็เบื่อค่ะ อยากเฮ็ดอยากไป แต่ว่าเฮ็ดหนักยังบ่ได้เจ้าค่ะ สิมาเลาะเจ้าค่ะมื้อนี้ เลาะ ไผ่หญ้า นี่ไผ่หญ้าเขาเจ้า พ่อน้องทำไปซื้อมา ไผ่ละ 20 บาทพี่น้อง ไผ่ละ 20 บาท เลาะสวนหลังบ้านก่อนนะเจ้าค่ะ ก็อยากเลาะนะเจ้าค่ะ <laughs> มาเบิ่งหน่อไม้หน่อแมงก่อน ออกแล้วบ่ ออกหน่อแล้วเด้ คันเฮาดูเนาะ คันเฮาดูเฮาขยันก็บ่ได้อึดแนวอยู่แนวกิน คันดูปลูกดูผัง หมากตาลใหญ่แล้วบ่ โอ้ย เห็นต้นตาล เห็นหม่องนี้แล้วก็เห็นพ่อใหญ่เป้เพิ่นปีนลงมา ไก่คุณแม่ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง ครัวก็ยังอยู่เหมือนเดิมเจ้าค่ะ อากาศก็หนาวเย็นเจ้าค่ะ สวยๆ เพิ่นจะสิออกไปเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ มาถึงนี่ก็สิอำลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณอ้ายเอื้อยเบิดสุขุสุคนนะเจ้าค่ะ ทั้งไกลและไกล บ่ว่าอยู่จุดใดๆของโลกนี้นะเจ้าค่ะนะ ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากมายเลยเจ้าค่ะ